ยิงยิงหนึ่งหนึ่งครับลูกนี้โอ้โห แม่ลูกนี้ติดเซฟครับของ สกัดพลาด โอ้โหลูกนี้ มีโอกาส เป้าหมายที่อุสมานเชอริฟหรือว่าจะยิง อิสระดาพันธ์เปิดครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ ยิง แล้วบอลเปิดไปหน้าประตูลูกนี้โดนหัวใครโดนหัวธนพัฒน์ตกนี้โขกข้ามคานไปนิดเดียวไปทางด้านขวาธนพัฒน์หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษธนพัฒน์เปิดไปธนพัฒน์จ่ายยิงลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ ปราชาสิริจะเปิดลูกเตะมุมเข้าไปลูกนี้เราปราชาดีไปหน้าประตูลูกนี้บิลลี่บิลลี่โขกลูกนี้โอ้โห แม่ลงกรยังได้อยู่ลงกรลงกรลงกรหาจังหวะลงกรเปิดเข้ามา โอ้โหลูกนี้แม่ลูกไปทางด้านขวาธนพัฒน์กระชากขึ้นไปธนพัฒน์เปิดไปหน้าประตูลูกนี้พีเจเลยโอ้ พีเจ เหลืออยู่นิ่งๆออกธนพัฒน์ล่อหลอกอยู่ลูกบอลหลุดมาทางมนตรีมนตรีคว้าไปหน้าประตูลูกนี้ปัญญาสิทธิโขกตั้งไปครับธนพัฒน์ธนพัฒน์จับแล้วธนพัฒน์ยิงลูกนี้โอ้โห ติดเซฟครับลูกนี้ณัฐพัฒน์ยังได้อยู่ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์โอ้โห ลูกนี้ลูกนี้โอ้โห พีเจพีเจคว้าไปหน้าประตูลูกนี้ปัญญามาตามมองตั้งลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ปัญญากินาแทงให้กับอุสมานลูกนี้ครับลูกนี้ ลูกนี้แทงบอลมา เป็นลูกอะไรครับลูกนี้ลูกไม่ได้ลงกรจอนาทองลงกรแบกไปเรื่อยๆลงกรยังเลี้ยงเลยอยู่ลงกรเลี้ยงเข้ากรอบเขตโทษลงกรยิงไกลครับลูกนี้โอ้โหตะโกนออกไป โอ้โหลูกนี้ ครับธนพัฒน์ตรงนี้ธนพัฒน์เตรียมจ่ายลูกนี้มีครั้งครับรอตั้งจังหวะธนพัฒน์ตรงนี้ทางจ่ายครับลงกรลงกรปัญญาปัญญายิงลูกนี้ติดมือ ลูกนี้จีเจมาตามสู่เรียกกันกลางแหวกเข้าไปสองกลางแหวกเข้าไป มาครับลูกนี้บอลเส้นเลย เราจะปั่นฟรีคิกระยะยี่สิบห้าหลา บอลปั่นลูกนี้ข้ามคาน ให้ปัญญาปัญญาเปิดไปหน้าประตูกับโตโร่โตโร่มองครับลูกนี้โอ้โห โอ้เฉียวเสาไปนิดเดียวครับลูกปัญญาจี้เข้ากองเขตโทษปัญญาปัญญาปัญญากระชากเข้าไปปัญญากระชากเข้าไป ตรงนี้ เปิดไปหน้าประตูลูกนี้โตโร่โตโร่มองตั้งลูกนี้เข้าหัวเข้ามือ ลกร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 จ่ายไปหน้าประตูลูกนี้โอ้โห สุรการนั้นไม่ไปไม่ถึง ลูกนี้สุรการยังได้อยู่แล้วเปิดไปหน้าประตูลูกนี้สันโอ้ ปัญญากับลกรลกรได้อยู่ลกรลกรจ่ายว่าลกรยิงลูกนี้ ลูกนี้ลกรยิงติดขาประตูครับลูกนี้แต่บอลลูกนี้ โอ้ลูกนี้เข้าประตูไปแล้วครับลูกนี้ ไอแซคอาโมครับลูกนี้เดียวเดียวแปรรอดมือวิชิตใจ ปัญญาเปิดขึ้นมา โตโน่ยิงลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ ปัญญาไหลการฟาดกับสิริการสุริการเปิดมาหน้าประตูลูกนี้โดน ไปที่เจ็ดสกัดตอนที่เจมองลงพื้นโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบสุริการนั้นเหลืออยู่แค่เก้าคน ต้องทำให้ได้ครับลูกนี้ต้องทำให้ได้ ลงกรเปิดมาลูกนี้โอ้เปิดแรงไปหน่อย เปิดเข้ามาหน้าประตูปัญญาสิทธิปัญญายิงลูกนี้ข้ามคาน สมมติ สมมติเปิดโด่งมาหน้าประตู เข้าประตูไปแล้วครับลูกนี้ กรรมการให้เป็นลูกได้ประตูของเลยซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทีเจลูกนี้กรรมการประท้วงครับ เอาละตอนนี้มี เจ้าที่ทีมสุรการนั้นไม่พอใจครับเดินเข้าไป
ขอเชิญเจ้าที่นะครับควบคุมเหตุการณ์นะครับ